กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันในเกม FPS Online นะครับ
มา ไปลุยกันวันนี้ โอ้โห เปิดเกมมาก็มาเพียบเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห ตายเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลย ตายไปเกิน นี่แน่ นี่แน่ เอ้า ตายอีกแล้ว โอ้เอาเอาเอา เปิดเกมมาก็อยู่ตรงหน้าเลยนะครับ ไหนไหนมาดิ มาดิ มาดิหืม หลบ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  ไหนไหนนี่เนี่ย นี่เนี่ย โอ้ย กระสุนหมด อืม ขึ้นแล้ว นี่ เต็มหัว นี่นะครับ เวลาเรากดยิงนะ ให้เราเอียงขึ้นข้างบนนิดนึงนะครับ มันจะโดนหัวมัน แล้วมันก็จะตายง่ายนะครับ ตอนนี้กระสุนเราจะหมดแล้ว โอ้โห ไม่โดน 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 หลบก่อน นี่แน่ เต็มกระบาลครับ นี่แน่ เต็มกระบาลครับ เฮ้ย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 โอ้โห อ้าว ตายซะแล้ว นี่เนี่ย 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 โอ้ย ตาย โอ้ย กระสุนหมด งานเข้าแล้วครับทีนี้ ต้องมาปืนก่อน ต้องไปขโมยปืนมาก่อน เฮ้ย สีเหลืองด้วย เท่แท้ อืม ตายยากนักใช่ไหม โอ้โอ้โอ้ย ไม่ตายอีก โอ้โห ตายเองเลย ไม่ตายตายเลย เริ่มใหม่ เวลายังมีเหลืออีกสามสิบสองวิ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห โคตรเหนียวครับ ไม่ตาย นี่ ทำไมสองดอก เรียบร้อย ไปไหนหมดเวลาจะหมดแล้ว อีกคนนึงอีกคนนึง โอ้โหทันไหมเนี่ย นี่เอามาดิเอามาดิ โอ้โหไม่ทันครับเฮ้ยแต่เราชนะอยู่นะ นี่เราได้ฆ่าได้สิบเก้าคนนะครับ นี่ที่หนึ่งครับ YouTube ต้นเกมเมอร์ ฆ่าได้สิบนะครับตายไปสามครั้ง โอเคครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ